สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะหวานก็มีข่าวในวงการบันเทิงจีนมาฝากนะคะ ซึ่งก็จะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของไป๋ลู่นะคะ คนสวยของแอดวานค่ะ ในบทของตัวละครนะคะ เจิ้งซูอี้แล้วก็มีดีแลนหวังนะคะโอ้โหมาแล้วค่ะ กับบทบาทของสื่อเยี่ยนนะคะ เป็นตัวละครที่เป็นพระเอกเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ชื่อภาษาอังกฤษยังไม่แน่นอนเนาะแต่ว่าชื่อภาษาจีนก็คือ อีไอเหวยอิงนะคะ เรื่องนี้นะคะมีนวนิยายต้นฉบับล่ะค่ะก็เขาบอกว่ามาจากนะคะต้นแบบก็คือรายการ Urban Romance Go ในปี 2020 นะคะของจินเจียงนั่นเองตัวละครนะคะก็จะเป็นผู้ที่มีบุคลิกที่ชัดเจนแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันอย่างแยบยลนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกแล้วก็นางเอกนั้นเป็นเรื่องราวของความละเอียดอ่อนค่ะ มีความอ่อนหวานนะคะ บวกทั้งมีการต่อสู้ฝ่าฟัน เพราะว่ามันก็มีเรื่องของการดูถูกเหยียดหยามเข้ามาด้วย เนื้อเรื่องจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของความเป็น comedy ด้วยนะคะ สำหรับตัวของนางเอกนะคะ ตัวละครในเรื่องนี้คือเจิงซูอี้เนี่ยจะเป็นนักข่าวมือฉมังเลยค่ะของสำนักข่าวนะคะไช่จิ้งวีคลี่ก็จะถูกแฟนหนุ่มเนี่ยรักนะคะ แต่ตอนแรกคือเป็นรักแรกที่ถูกทรยศหักหลังค่ะ ในขณะที่อาชีพการงานของเธอนั้นก็เจริญเติบโตขึ้นสวนทางกับชีวิตรักนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อความรักมันผ่านไปหลายปีมันก็ถือว่าไร้ค่าไป คือที่มีมาหลายปีก็ถือว่าไร้ค่า พอจบไปแล้วก็หมดค่ากันเลยนะคะ นางเอกค่ะเจิงซูอี้ก็มองดูแฟนเก่าแล้วก็แฟนใหม่ของผู้ชายเนาะ คือผู้ชายมีชู้ไงเอาง่ายๆ ก็ไปมีผู้หญิงอื่นนะคะ จากนั้นเธอก็มีความรู้สึกว่าปล่อยวางได้ไม่โกรธแล้ว ภายใต้แรงกระตุ้นนะคะ ก็นางเอกเนี่ยก็ลงมือเลยค่ะ เดินบนถนนสายยาวนะคะ เพื่อที่จะค้นหาชีวิตใหม่แล้วก็คู่ใหม่คนรักใหม่ดีๆของตัวเองนะคะ จากนั้นนางเอกนี้ก็ได้ใช้วิธีที่แบบว่าคราวนี้เธอจะชอบจะเลือกผู้ชายเองนะคะ แล้วเธอก็ไปขอเลือกคนที่ดูเย็นชาเย็นชาค่ะ นั่นก็คือพระเอกนั่นเองนะคะ <laughs> พระเอกซึ่งก็คือจือเหยียนนั่นเองค่ะ ก็เห็นว่าเป็นคนทั้งเย็นชาทั้งเชื่องช้าค่ะ จากนั้นนางเอกเราก็ต้องมีการเรียกว่าอ่อยด้วยนะคะ ใช้เหยื่อล่อเล็กน้อย แล้วก็คือยังไงดีล่ะ ให้แบบว่าเข้ากันได้อะค่ะ คือคู่นี้จะรู้จักกันแบบโดยบังเอิญด้วยนะคะ แต่ว่านางเอกรู้สึกว่าพระเอกเป็นคนที่ ที่ดูแล้วน่าจะไม่รักใครง่ายๆอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นการท้าทายนางเอกนะคะหลังจากนั้นนะคะคือทั้งสองคนก็โอ้โหมีความระเบิดความรักความโรแมนติกที่แท้จริงออกมาครั้งใหญ่เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความ romantic comedy นะคะจากนั้นเมื่อจื่อเหยียนเนี่ยรู้ว่า นางเอกมาเหมือนกับว่าใช้เขาเป็นเครื่องมือเท่านั้นเองในความที่จะให้เธอลืมความเจ็บนะคะแล้วก็จะได้เอาไปเย้ยแก้แค้นแฟนเก่าของเธอค่ะก็เลยทำให้พระเอกรู้สึกโกรธจัดนะคะแล้วก็ได้แบบว่าทำให้นางเอกคือเจิงซูอี้เนี่ยรู้สึกระอายใจนี่เจิงซูอี้ก็ได้แสดงความอ่อนแอขึ้นมานะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอกหักหลังจากที่โดนฉีกหน้าโดนพระเอกฉีกหน้าไปนะคะดังนั้นเธอก็เลยต้องแบบยังล้มเหลวอยู่ในเรื่องของความรักอยู่ดีแล้วตอนนี้ก็มีเรื่องราวของหน้าที่การงานของเธอนะคะซึ่งมันถึง จุดที่คนเรามันต้องมีอุปสรรคเนาะชีวิตหนึ่งอ่ะก็ถึงตอนที่มีความล้มเหลวนะคะในโปรเจกต์หนึ่งก็ทำให้ทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องของงานก็ล้มเหลวนะคะนางเอกก็ด้วยความสิ้นหวังค่ะก็เลยยอมละยอมนัดบอร์ดที่ครอบครัวเป็นผู้ที่จัดให้นะคะณจุดนี้แหละค่ะก็ทำให้พระเอกนะคะซือเหยียนเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้ละเขาจะเสียนางเอกไปไม่ได้นะคะเขาก็เลยมาดูแลนางเอกค่ะโดยเฉพาะตอนที่นางเอกป่วยอยู่นะคะแล้วเขาก็ปรับชีวิตของเขาใหม่ให้เข้ากับนางเอกให้ได้นั่นเองค่ะทำให้มันเกิดความเป็นไปได้ของความรักที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาระหว่างสองคนนี้นะคะสองคนนี้ก็กล้าที่จะมาเผชิญหน้ากันอย่างจริงใจค่ะทั้งเขาและเธอนะคะมีความกล้าหาญละที่จะมาแบบว่ามาเหมือนกับว่าเริ่มต้นกันใหม่นะและคราวนี้ต้องไม่มีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวกับแฟนเก่าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วในที่สุดทั้งคู่นะคะก็สามารถที่จะฟื้นคืนรักแท้ของพวกเขามาได้นะคะเรื่องราวมันก็จะเป็นด้วยประการฉะนี้ล่ะค่ะ <laughs> สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะหาอ่านเรื่องนี้นะคะลองค้นหาดูด้วยชื่อว่า E.I. เหวยอิงนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันยังไม่มีแปลเป็นภาษาอังกฤษแหละเท่าที่หวานดูในแอปพลิเคชันที่หวานอ่านอยู่บ่อยๆนะคะยังไม่มีเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคงเป็นภาษาจีนอยู่นะจ๊ะ <laughs> เอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆแล้วเราก็รอชมผลงานนะคะของไป๋ลู่ถ่ายทำไว้หลายเรื่องมากๆเลยค่ะอยากให้ปล่อยออกมา on air บ้างนะคะแล้วก็ส่วนดีแลนหวังนั้นพวกเราก็รอคอยผลงานของเขาแน่นอนค่ะเอาไว้พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้แล้วก็การมาแสดงร่วมกันระหว่างไป๋ลู่กับดีแลนหวังนะคะคาดหวังกันไว้ว่าอย่างไรเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกับอัดหวานได้นะคะลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้สวัสดีค่ะ